สวัสดีครับ ชาวแก๊งแก้ชอบดูบอล สำหรับวันนี้ก็อยู่กับผม บอลแก้ชอบดูบอล และแน่นอนครับ แมตช์กลางสัปดาห์นี้ ปากดีก่อนเกม แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ไบรตัน นะครับ เอาเลยไหม เอาดีฝากกันไว้ก่อนดีกันแล้วกันนะครับสำหรับแกชอบดูบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ครับ พวกเรานะครับแกชอบดูบอลจริงๆก็มีตามสี่คนเหมือนเดิม เหมือนที่เห็น นะวันนี้มาในรูปแบบของ ตัวคนเดียว แมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่เพียงผู้เดียวเรามาเข้ารายการกันเลยดีกว่าแค่ชอบดูบอลปากดีก่อนเกม อ่ะสำหรับแมตช์นี้ก็จะเป็นแมตช์ที่ยี่สิบนะครับประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก premierleague แมนซิตี้ฟอร์มสะดุดมาสองนัดนะครับตอนนี้ตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลอยู่น่าจะหกคะแนน ซึ่งเสมอ มาทั้งสองนัดนี่ไม่ส่งผลดีแน่นอนอาร์เซนอลก็จะทิ้งห่างไปเรื่อยๆนะครับซึ่งฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลนี่ถามว่าตายยากเหลือเกินซีซั่นนี้ เหมือนจะเสมอเสมอแต่สุดท้ายก็กลับมา พลิกชนะได้ตลอดนะครับ การลูกนึงเหมือนจะตีได้จะตีได้แต่เกมรับเขาเหนียวแน่น เฉียบฉิวชนะลูกเดียวชนะลูกเดียวแต่ก็ชนะรักษาฟอร์มสม่ำเสมอเราจะไล่ทันยากถ้าจะไล่ทันได้ต้องรักษาฟอร์มตัวเองให้ดีก่อน ซึ่งนัดล่าสุดก็ไปเสมอกับเชลซีมายิงเขาก่อนด้วยดิจอนี่ไรเดอร์ ยังไม่ได้ทำคลิป recap แมนซิตี้เลย แต่ไม่เป็นไร ไปกันต่อเลยอ่ะ เนี่ย แมตช์ที่ผ่านมาเสมอเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่งนำเขาก่อนหนึ่งลูกช่วงกลางเกมเนาะเขี่ยครึ่งหลังมาเริ่มต้นเกมมาดิจอนี่ไรเดอร์ก็ ยิงประตูให้กับซิตี้ออกนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่อย่างว่าเลยครับรับการมาเยือนของเชลซีสิงห์บลูเชลซีเนาะ โค้ชใหม่ด้วย สุดท้ายเอนโซนะครับนะ เอนโซเฟอร์นันเดสมาตีไก่แตกนะครับ ขึ้นมาเรียกว่าอะไรตีเสมอตีเสมอให้กับเชลซีได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับนาทีบาปเก้าสิบบวกสี่โอ้โหผมก็ไม่ได้ดูสดนะเพราะว่าไม่สะดวกดูเหมือนกันวันจันทร์เที่ยงคืนครึ่ง <laughs> ธรรมดาถ้าดูตอนนั้นก็น่าจะเกือบจะเล่นแล้วนะถ้าเกิดว่านอนถ้าเกิดว่าดูน่าจะ ไม่ได้นอนต่อคืนนั้น ธรรมดา มามาถึงแมตช์นี้ก่อนดีกว่าหรือว่าแมตช์ก่อนหน้านี้แมตช์ก่อนหน้านี้น่าจะเสมอกับซันเดอร์แลนด์ยิงแมตช์หนึ่ง นะครับโดนแมวดำสามพิษ ก็สองแมตช์ติด ศูนย์ศูนย์นะครับแมตช์นั้นก็ไม่เป็นไรถือว่าเจ้าเจ้ากันไปเพราะว่าเพื่อนๆบ้านใกล้เรือนเคียง เสมอกันหมดนะก็สองนัดติดแล้วที่บ้านบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงก็เสมอกันหมดเลยมีอาร์เซนอลทีมเดียวแหละครับที่ชนะอยู่คนเดียว ไม่อ่านไลน์กลุ่มเลยวะ เล่นคนเดียวรู้สึกว่าเหงาเหงาไม่มีคนรับส่งมุกให้อือ อ่ะมาถึงเกมวันนี้ก่อนดีกว่า สำหรับเกมวันนี้ คืนนี้แมนซิตี้เปิดบ้านพบไบรตันเนี่ย เอาตัวจริงนะถ้าตัวจริงตามคาดเลยน่าจะเป็นเซต ที่เจอเชลซีแหละครับ หลักๆเลยถ้าจะมีเปลี่ยน ก็ องค์เดิมไว้ก่อนอะโดนารุมม่า ถูกไหมกวาดิโอรูเวเนียสยืนเป็นเซนเตอร์อาร์ฟนะครับ ซ้ายขวา ฟูลแบ็กซ้ายขวาก็น่าเป็นโอไรลี่ ยืนคู่กับ นูนเยสนะเพราะเขาก็ฟอร์มดีค่อนข้างที่จะต่อเนื่อง แต่ถ้าโอไรลี่ไม่ฟิตก็อาจจะได้เห็นกวาดิโอลงไปยืนเป็นแบ็กซ้ายเอาอาเก้ลงมายืนแทนอะไรประมาณนี้อาจจะสลับกัน แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวเดิมไว้ก่อนเพราะน่าจะเป็นเซตหลักของเขาส่วนหน้าของหลังของกลางตัวรับที่ยืนหน้าแผงหลังน่าจะเป็นดิโก้ เอ่อโรดี้นะครับน่าจะเป็นโรดี้เพราะว่านิโกกอนซาเลสน่าจะได้รับอาการบาดเจ็บ สลับกัน ปีมาน้องไป โอ้โหพอโรดี้โรดี้มีชื่อ เป็นตัวสำรองได้สัปดาห์เดียวไอ้แมตช์เดียวแมตช์ตัดมาดิโก้กอนซาเลสเจ็บนะครับ ก็หวังว่าจะหายเร็วๆแล้วก็กลับมา ได้ไม่เจ็บเยอะอะไรประมาณนี้ภาวนาแล้วกันขอให้มีชื่อในเกมต่อไปแล้วกัน ส่วนคู่กลางน่าจะเป็นทีเจนี่ไรเดอร์เพราะกำลังฟอร์มดีเอาจริงคือฟอร์มส่วนตัวเนาะเขายิงได้มานัดสองนัดแล้วเหมือนกันมีแค่นัดที่ เสมอซันเดอร์แลนด์ศูนย์ศูนย์นะอันนั้นไม่มีใครทำประตูได้ นัดล่าสุดเขายิงได้อาจจะเป็นไรเดอร์ยืนคู่กับไบนาโดเหมือนเดิมนะครับสำหรับคู่ของกลาง ส่วนแนวรุกสองตัวก็คงจะเป็นแจ็คกี้ว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงกันอาจจะ drop ไปสองนัดนี้ ผมก็ไม่ได้ดูแบบว่า อะไรขนาดนั้น แจ็คกี้โฟเดนหน้าเป้าก็คงจะหนีไม่พ้นเออร์ริงเบลอาร์เลน แต่เพียงผู้เดียวเพราะน่าจะเหลือแต่เขาเพียงผู้เดียวแหละ อ่ะ ก็จะประมาณนี้สำหรับสิบเอ็ดตัวจริงในแมตช์นี้นะ ไม่น่าจะหนีคาด สกอร์ที่คาดเลยดีกว่าสำหรับผมเลยนะ ก็ลงสำหรับผมแล้วเพราะอยู่คนเดียว ไม่มีใคร คิดว่าไงอะทุกคนช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วกัน ซิตี้ส่งแบบนี้เสมอมาสองนัดติดแบบนี้เกมในบ้านแบบนี้เปิดบ้านเจอกับไบรตันแบบนี้ แต่มันเป็นเกมกลางสัปดาห์ตีสาม หนักใจ แต่เอาอยู่นะครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเอาอยู่ เพราะว่าไบรตันก็ไม่ได้แบบว่าฟอร์มจะดุดันอะไรขนาดนั้น มันเป็นกลางซีซั่นเนาะเขาน่าจะ หมดเรี่ยวหมดแรงกันไปแล้ว คิดว่าน่าจะได้สักสองหนึ่งแล้วกันพลิกกลับมาน่าจะเป็นกำลังใจ อืม move on สักทีนะครับ เพราะไม่ชนะมาสองนัดติดแล้ว กลับมาสู่ในลู่ในทางแล้วไม่แพ้ก็ดีแค่ไหนแล้ว นัดนี้น่าจะเอาอยู่แต่คอที่คาดถ้าเป็นปากดีก่อนเกมแบบนี้ ในความเป็นจริงอะมองว่าสองหนึ่งแต่ ปากดีก่อนเกม ธรรมดา เราก็ต้องเจอกันแบบนี้แหละ <laughs> ผมว่านะ ไม่ต่ำกว่าสี่เม็ด ยิงรวมกันสองทีม สามประตูต่อหนึ่งฟันธงครับ นี่อาเลนกลับมายิงได้ มีสองลูกอะอาเลนสองจ่ายหนึ่งแล้วกัน ลูกนี้ไอ้อ่า โฟเดนอีกลูกหนึ่ง แจ็คคี assist สองลูกให้กับ อาเลน ลูกที่โฟเดนยิงได้ คน assist คืออาเลน แจ็คคี assist สอง อาเลนยิงหนึ่งเอ้ยอาเลนยิงสองโฟเดนยิงหนึ่ง แจ็คคี assist สองอาเลน assist หนึ่งครบ จบเกม รับกระดาน ส่วนลูกที่ยิงโต้กลับนี่มิโตมะลงมาพลิกเกม นะมิโตมะเหรอ มิโตมะแหละเปิดก็มาก็ได้อาจจะเป็น นะมิโตมะเลยจำชื่อได้ไม่หมดหรอก ก็จะประมาณนี้สำหรับปากดีก่อนเกม ก็จะ พัฒนาช่อง นะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราจะพัฒนาช่องเลยอาจจะอัปเดตรายการอาจจะหาข้อมูลหรือว่า ทำรายการใหม่เรียกว่าอยู่ในช่วง เปลี่ยนผันหวังว่า ผู้ติดตามเราจะครบพันเร็วๆปีนี้ก็กาดอีกหกท่านหกคนเท่านั้นเราจะจะครบ เฮ้ยหกหรือห้า น่าจะห้าห้าคนจะได้สองร้อยห้าสิบท่าน ก็รบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แชร์ไปให้เพื่อนๆมากดติดตามหรือเห็นคลิปแล้วอยากจะสนับสนุน ก็กดกันเข้ามาได้นะครับกด subscribe นะ ขอสัก หนึ่งพัน subscribe เรื่อยๆแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่อยู่กันมาจนถึงตอนนี้ อาจจะหยุดไปหลายวันไม่มีคลิปให้ลงเพราะว่า ปีใหม่เนาะเบรกเอาดาวกันไปกับปีใหม่กันหมดแล้วทีมงาน <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้เราคงต้องลาไปก่อนถ้ามีใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับแค่ชอบดูบอล แอท จีเมล ดอท คอม และวันนี้แค่ชอบดูบอลกับผมแค่ชอบดูบอลแค่ชอบกับผมบอลแค่ชอบดูบอลนี่ตะคลิปใหม่ ต้องฝึกนิดนึง ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับทั้ง เอาดีก่อนเกมแมนซิตี้ดีก่อนเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ถ้าว่างๆก็อาจจะมี recap แมนซิตี้ recap แมนยูไนเต็ดด้วยแล้วก็ทายผล premierleague นะครับเบื้องต้นก็ฝากกันไว้ทุกๆรายการด้วยสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ